วันนี้เราจะมาพูดถึงโรคระบาดทางใจของคนยุคนี้ นั่นคือ ภาวะติดลบ อาการที่รู้สึกเหนื่อย เครียด ไม่อยากทำอะไรเลย ตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกว่าแบตเตอรี่ชีวิตเหลือ 0% หลายคนเรียกมันว่า burnout หรือภาวะหมดไฟ คุณโทษว่าเป็นเพราะงานหนัก เพราะเจ้านายแย่ หรือเพราะสังคมกดดันใช่ไหมคะ ในมุมมองของธรรมะ อาการเหล่านี้คือสัญญาณที่จิตกำลังถูกกิเลสประเภทหนึ่งครอบงำ นั่นคือ ถีนมิทธะ ซึ่งก็คือ ความหดหู่และเซื่องซึม ซึ่งเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าที่กั้นไม่ให้เราทำความดีและมีความสุขได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีปลดล็อกตัวเองออกจากภาวะติดลบ ด้วยการใช้พลังงานบริสุทธิ์จากภายใน นั่นคือ ปีติ ความอิ่มเอมใจที่เกิดขึ้นจากสมาธิ ถ้าพร้อมที่จะชาร์จพลังชีวิตให้กลับมาเต็ม 100% อีกครั้ง มาเริ่มการ Coaching กันเลยค่ะ ในทางพุทธศาสนา เมื่อจิตใจเราตกอยู่ในภาวะติดลบ มันกำลังถูกครอบงำด้วย ถีนมิทธะ หรือความหดหู่เซื่องซึม ซึ่งมีผลกระทบที่น่ากลัวต่อชีวิตของเรา การหยุดสร้างกรรมดี เมื่อเราเหนื่อย เราจะขาดแรงจูงใจที่จะทำความดี เราจะขี้เกียจสวดมนต์ ขี้เกียจออกกำลังกาย ขี้เกียจช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือการหยุดสร้างกรรมดี ซึ่งทำให้